วันนี้ก็เป็น ลักษณะ เป็นเชิง แบบเวิร์กช็อปนะครับเดี๋ยวจะทำให้ทำไปด้วยกันเลยนะครับ ก็เนื้อหาอาจจะ คือเราก็ค่อยๆไปด้วยกันเนาะหัดทำไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไปค่อยๆช้านิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่า เคยใช้ Google Form กันไหมครับ ใครใช้ยกมือ ใช้กันเยอะเลย ใช้ทำอะไรบ้างครับ ใช้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ แบบประเมิน ไปประเมินอะไรฮะ ประเมิน อ๋อ โอเค ใครเอาไปแบบสำรวจแบบทำอะไรนะ ข้อมูลวิจัยอะไรมีไหมครับ มี อ๋อครับ แล้ว Google Sheet นะครับ ใช้ไหม ก็ใช้เหมือนกัน แล้วก็แสดงว่ารู้กันเยอะแล้วฮะ <laughs> อันนี้มันมี อันนี้เป็นไฟล์นะครับ ไฟล์ซึ่งของมออื่นเขาทำไว้นะ แต่ว่าผมว่ามันสมบูรณ์ดี จะให้ ดาวน์โหลดไว้เผื่อไว้ลองดูนะครับ อันนี้ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ เป็น URL นี่นะครับ อันนี้ไว้ดูประกอบได้หรือว่าไปดูทีหลังได้นะครับ เขาจะเป็นคู่มือการใช้งานที่เขาทำค่อนข้างสมบูรณ์ <coughs> ช่วงนี้มีใช้ Authenticator กันใช้กันได้ไหมครับ มีปัญหาไหม Microsoft มีใครยังสงสัยใครยังใช้ไม่ได้ไหมครับ โอเค ก็หลักการก็ไม่มีอะไรพอดีช่วงนี้ Microsoft เขาเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เขาต้องให้ยืนยันตัวตน2เขาเรียกว่าอะไร2ทาง ก็คือนอกจากเว็บล็อกอินเข้าทางเว็บไซต์แล้วจะต้องยืนยันตัวตนจากแอปด้วยแอปก็คือในมือถือนะครับ เพราะนั้นเราก็เลยต้องไปลงตัวโปรแกรมที่ชื่อ Microsoft Authenticator นะครับ เพื่อเวลาเราล็อกอินอย่างผมเนี่ย ผมมา sign in เข้าเครื่องอื่นเงี้ยนะครับ เวลาผมจะเข้าพวก Microsoft Office หรือว่า 365 เนี่ย เขาก็จะให้เรายืนยันรหัสอีกทีว่าเราเป็นเราชัวร์ใช่ไหมที่ล็อกอินเข้า เว็บไซต์นั้นนะครับ ตัว Google Form Google Sheet เนี่ย มันเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ออนไลน์นะครับ ก็คือไม่ได้ติดตั้งในเครื่องเหมือนกับพวก Office Microsoft นะครับ มันก็จะเป็นชุดที่เขาเรียกว่าแต่ก่อนเขาเรียก Google Docs นะครับ หรือ Google เอกสารของ Google นะซึ่งแต่ก่อนมันจะมีแค่ Google Doc Google Sheet อะไรประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็เพิ่มแอปตัวอื่นขึ้นมาอีกนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อเป็น Google Apps หรือ Google Application นั่นแหละ ซึ่งมันบางทีเขาก็เรียกว่า Workspace นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตเนี่ย เราลองเข้าไปดูนะGoogle ใช่ไหมครับ ให้ผม sign out ก่อนนะ ถ้าใช้คำว่า Google Apps เนี่ย APPS เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ของ Google App นี้นะครับ ให้เราเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้มันก็จะอธิบายว่า Google App คืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Workspace นะครับ ซึ่งจริงๆ แต่ก่อนเนี่ย มันจาก Google App ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น Workspace แล้วนะครับ เห็นไหมพอเราพิมพ์ว่าจริงๆ เรา search ว่า Google App นะครับ แต่พอเราเข้าเว็บ คลิกเข้าไปปั๊บมันกลายเป็นชื่อว่าWorkspace นะครับมันให้บังคับให้ sign in ซะละ นี่นะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ยมันกลายเป็น Workspace เห็นไหมครับWorkspace ก็คือพื้นที่ทำงานของ Google นั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นที่รวมแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัวนะครับของ Google นะครับ อันนี้เป็นหน้าที่เขาอธิบายเกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันของ Google Apps ทั้งหลายนะครับ มันก็จะมีตัว ต่างๆ หลายตัวนะครับ ตั้งแต่ เมลก็เป็น Gmail ถูกไหมครับ แล้วก็จะมี Google Calendar นี่คงเคยใช้กันนะครับ มันก็จะมาคู่ๆกันเนาะ มี Gmail มี Calendar มี Google Drive นะครับ Google Drive มี Google Meet นี่ก็ใช้สำหรับการประชุม Google Doc นี่ก็เหมือนกับ Microsoft Word นะเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมประเภท Word Processing นะครับ ส่วน Google Sheets Sheets มีตัว S ด้วยก็คือโปรแกรมประเภท Spreadsheet ก็คือเป็นคล้ายๆกับพวกExcel นะครับ มี Google Slide ก็อันนี้ก็เหมือน PowerPoint นะครับ Google Chat นี่เป็นพวก Message นะครับ แล้วก็มี Google Form นั่นเองนะครับซึ่งมีเยอะแยะ การใช้งานเนี่ย ถ้าเราเข้าไป เราลองดูสมมติเราเข้าไปที่ Google Drive นะครับ ก็คือคนที่มี Account ของ Google มันก็สามารถจะใช้งาน พวก Google App พวกนี้ได้เลย แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดว่าอาจจะพื้นที่มันน้อย เช่นสมมติว่า Google Drive เนี่ยอาจจะมีแค่ประมาณสักรู้สึกจะ 15 หรือ 20 จิกแค่นั้นเองนะครับ มันก็ทำให้พื้นที่มันน้อยก็จะใช้งานพวกเอกสารอะไรเงี้ยโอเค แต่พอไปเก็บข้อมูลเยอะๆ เขาก็จะให้เราซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับ เช่น100กิก เดือนละกี่บาท ปีละกี่บาทอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็น ไม่ได้เสียเงินนะมันก็ยังใช้งานได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเราลองดูเลยก็ได้ เราเข้าไปที่ Google คือการเข้ามันเข้าได้หลายทางเนาะ เข้าทาง Workspace ก็ได้ หรือเข้าง่ายสุดก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับ ก็คือเว็บไซต์ google.co.th หรือ google.com ก็ได้นะครับ นี่นะครับ มันก็เวลาถามว่า Google แอปพวกนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะอยู่ตรงเนี้ย ไอจุด9จุดเนี่ยครับไอคอนจุด9จุดนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปดูจะเห็นว่ามันก็จะมี แอปหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่เราใช้งานได้นะครับ Google Photo นี่ก็คงเคยใช้นะครับ ถ้าใครใช้ Android นะครับก็คือเก็บรูปนะครับ เช่นสมมติมือถือเราเนี่ยเรา sync กับ Google Photo ไว้ มันก็จะ backup ไว้ให้ด้วยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ก่อนก็มีแต่ Doc เดี๋ยวนี้ก็มีเพิ่มอีกมี Google Finance นะ มีGoogle Site อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Travel เยอะไปหมดเลยนะครับ กลับไปที่สไลด์นิดนึง